สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Unbox Master Grade นะฮะ Master Grade ครับผม ประจำเดือนมกราคมพศ 2017 นะฮะ GM Sniper 2 นะฮะ หรือรหัสเครื่องว่า RGM 79 SP GM Sniper 2 ครับผม เป็น Mass Product นะครับ สำหรับ GM Sniper นี้ ตัวนี้จะปรากฏอยู่ในซีรีส์ของ Gundam 0080 War in the Pocket นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นThe Movie ตอนเดียว หรือเป็น OVA ตอนเดียวนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าดูนานมากแล้ว โอเคสำหรับเจ้า GM Sniper นี้นะฮะ ก็จะแน่นอนแล้วต้องมีตัว Sniper ก็คือน่าจะเป็นไรเฟิลเนาะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น Build Up Machine Gun นะฮะ มีโล่นะครับ แล้วก็ น่าจะมี beam rifle ให้ด้วยนะครับ นี่คือด้านข้างกล่องนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 3,800 เยนนะฮะ เรามาดูที่ข้างกล่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ก็เท่นะ ดีไซน์มือใหม่หรือเปล่า Hand Part น่าจะเป็นมือที่เหมาะสำหรับการจับเจ้าตัว ไรเฟิลอันนี้นะ นี่ครับภาพอาวุธทั้งหมดนะฮะ เยอะมากนะครับ ตัวโล่นะฮะ แล้วก็มีcockpit นะฮะ ไม่ต้องสงสัยว่าใครขับครับ เพราะมันเป็น Mass Product โอเค แล้วก็มี Marking ก็คือ ตัวสติกเกอร์มาให้ หน้ากล่องสวยงามนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ แกะกล่องกันเลย เรามานับถุงกันก่อนนะครับ 1นะฮะ 2 3 4 5 6 แล้วก็ คู่มือฮะ มีทั้งหมด 6 ถุงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่มือกันก่อนเลยแล้วกันครับ สำหรับตัวคู่มือนะ ก็จะมาเป็นรูปเล่มนะครับ ที่สวยงามเลยทีเดียว ด้านในก็จะมี ก็เป็นคู่มือแบบใหม่แหละครับ ก็คือจะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นภาพร่างของ ตัวหุ่นนะฮะ ว่ามีที่มา เป็นอย่างไรจนถึงกระทั่งมาเป็นตัวนี้ เป็นตัว Sniper นี้นะฮะ แล้วก็มีแผงนะครับ สองหน้าเลย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่ามีสติกเกอร์ทั้งหมด 3 แบบ แล้วก็มี decal สติกเกอร์ 2 แบบ แล้วก็ decal ขูดนะฮะ ก็ไม่ค่อยชอบ decal ขูดเท่าไหร่ แล้วก็จะบอก part ในการต่อนะฮะ ซึ่ง เวลาเราจะต่อชิ้นไหนเขาก็จะบอก แผงมาให้ด้วยก็ถือว่าดีครับ จะได้ไม่ต้องไปหาเอง มีหน้าสีตรงกลางนะครับ ที่ บอก นะฮะเรื่อง แล้วก็มีคู่สีมาให้นะครับ ระบาย แล้วก็เผยโครงในให้ดูนะฮะ สวยงามครับ แล้วหน้าสุดท้ายก็จะ เป็นตัวที่แสดงเวลาติดสติกเกอร์เบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะ แล้วก็ปกหลังก็จะเป็น action แบบเท่ๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงกันดีกว่าครับ ว่ามีแผงอะไรบ้าง โอเค เรามาเริ่มกันทีละแผงนะครับ เริ่มที่แผง A นะฮะ ก็จะมาในส่วนของสีแดงนะครับ แล้วก็น้ำเงินเข้ม แล้วก็เป็นชิ้นใสนะฮะ ที่เป็นตัวหน้ากากที่ปิดส่วนในของลูกตานะฮะ ของ GM Sniper นะฮะ ก็จะเป็นกระโปรงนะฮะ ตรงนี้ก็น่าเป็นกระโปรงหลัง กระโปรงหน้าหรือเปล่า นี่คือกระโปรงหลัง แผง A ครับผม แผง B ครับ แผง B ทีนี้ก็จะมาในส่วนของสีน้ำเงินเข้มนะฮะ ก็จะมีในส่วนของโล่นะครับ หน้าอกนะฮะ ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นชิ้นเท้านะฮะ แผง B ครับผม แผง C ครับ แผง C จะมาในส่วนของสีฟ้านะฮะ ซึ่งจะเป็นเกราะด้านนอกนะครับ ก็จะมี ตัวโล่นะฮะ มีตัวหน้ากากนะครับ มีเสาอากาศนะครับ สวยงามครับผม แผง C ครับ แผง D1 แล้วก็ D2 นะฮะ ก็จะเป็น แผงเบิ้ลนะฮะ ชิ้นเดียวกันนะฮะ ก็จะมาในส่วนของโครงขานะครับ นี่นะฮะ แผง D1 แผง E1 และ E2 นะครับ โดยที่แผง E2 นะครับ จะเป็นส่วนด้านบนของแผง E1 นะฮะ ก็จะหักครึ่งมาจากตรงนี้เป็นส่วนของ โครงเท้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเฟรมในนะฮะ แผง F ครับ แผง F ก็เป็นชิ้นส่วนของโครงในทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามครับ แผง G ก็จะมาในส่วนของสีเขียวนะฮะที่เป็นในส่วนของตัวกระบอกปืน sniper นะฮะ detail ลวดลายก็สวยดีครับให้อารมณ์แนวทหาร military หน่อย แผง H ครับ แผง H ก็จะเป็นแผงโครงในนะฮะ ที่เขาจะมาจาก gundam เวอร์ชัน 2.0 นะฮะ แผง I ครับผมก็เป็นโครงในอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็นำมาจาก Master Grade 1:100 gundam 2.0 เช่นเดียวกันครับ แผง J ครับ แผง J ก็เป็นโครงในเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นแผงที่ 3 นะฮะ ที่นำมาจาก Master Grade 1:100 gundam 2.0 แผง J ครับ แผง MP นะฮะ เอามาจาก Mobile Suit ตัวไหนผมอ่านไม่ออกนะฮะ ที่เขียนว่า A เนี่ย ผลิตในปี 2012 นะครับ ใครมีข้อมูลก็แจ้งที่คอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ พอดีผมไม่มีข้อมูลนะฮะ ก็คิดว่าเป็นมือที่ทำมาใหม่แต่ไม่ใช่นะฮะ เป็นแผงเก่านะฮะ แผง MP ครับผม แผง WP ครับ ก็เป็นส่วนของตัวปืนนะฮะ เป็นส่วนของอาวุธนะฮะ มาจากมาสเกต1:100 อะไรก็ไม่รู้ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกขอโทษที นะแผงนี้เมื่อปี 2016 ก็เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะ แผง WP ครับผม แผง SB1 นะฮะ อันนี้จะเป็น Beam Saber ที่สีออกจะ สว่างสว่างหน่อยนะฮะ ใสๆ มันไม่ใช่สีชมพูซะทีเดียวนะฮะ แผง PC ครับ PC จะมีเท่านี้ครับ 8 ชิ้น สติกเกอร์ทั้ง 3 แบบนะฮะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะฮะ สติกเกอร์ใสนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น decal ขูดนะฮะ 3 ชิ้นครับ โอเคครับสำหรับเจ้า GM Sniper 2 นี้นะฮะ ก็จะมีแผงทั้งหมด 16 แผงนะครับ รวมแผง PC กับ Beam Saber ไปแล้วเนาะแล้วก็มีสติกเกอร์มา 3 อันนะฮะ ก็สำหรับการ unbox นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปต่อมาให้ทันสำหรับพรุ่งนี้นะฮะ เพื่อที่จะลง speedbuild ให้ดูกันนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ด้วยนะครับ และเพื่อนๆที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ หรืออยากสอบถามอะไรนะฮะ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ